นี่ตอนนี้เราก็มาดูตัวหม่อนนะครับ ตัวหม่อนที่เรายังไม่เป็นไหมนะครับ ก็จะเป็นตัวหนอนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้กำลังให้หม่อนได้กินอ่า อ่าใบใบหม่อนนะครับ ให้ให้กินให้ตัว
ตัวไหม
หม่อนนะครับตัวไหมให้กินใบหม่อนครับ
ได้กินใบหม่อน
ให้กินใบหม่อนอยู่นะครับ ตอนนี้คือถ้าโตแล้ว อ่าตัวตัวไหมนี่ก็จะเป็นเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ อ่าจะผลิตไหมออกมานะครับ เราก็จะไปสาวไหมอย่างที่ที่สาวกันนะครับ
บอกว่าไงแม่
ทำเป็น YouTube
คนมาแต่ทางเดียวกันก็คือ
อร่อยครับ
เป็นเขามาขายอยู่ในโทรทัศน์
นี่คือ ตัวดักแด้ของไหมนะครับ
โลละสามพันสองพันเอาตะแกสองพัน
เรา แกะออกมานะครับ แล้วก็มาจิ้มเกลือนิดๆนะครับ
เอออันนี้จะเอาไปให้ครูแขกทำคลิปเหรอคะ
อร่อยมากครับ อืม เยี่ยม